พอถอยหลังเข้าไอ้นี่มันบุกนี่สวย
อันนั้นขุ่นไปแล้ว
คุณเตรียมกาแฟเลย
น้ำใสใจจริง หัวครับหัว
ฮะ
หัว
เอาขัว
ครับ
พี่นายมาเรียนกับพี่ๆครับ คุณตุ๊กป่วยเป็นหวัด
อ้าว
ปุรีก็ป่วยเป็นหวัดป้าดินดีก็ป่วยเป็นหวัดป้าปีขวัญก็ป่วยเป็นหวัด
เป็นหวัดหรือเป็นโควิดเจ้า
ไม่ใช่
เป็นหวัดนี่
อันนี้เป็นครูเป็นโควิดหมดเลยเด็กเลยหนีกลับเรียน
ใช่ไหมคะไม่มีนโยบาย
ไม่ต้องตรวจแล้วรักษาไปเลย
เสร็จแล้วเนี่ยก็
เสร็จแล้วขึ้นป้ายแล้วนะ
นั่นแหละเสร็จแล้วขึ้นป้าย เอาเดินข้ามไปแล้วเนี่ย ปีน
ทำไมรถเครนยังอยู่
รถเครน
เอามายกลงยกลงพอยกขึ้นแล้วก็ยกลงอีก ยกขึ้นใหม่
อันนี้คานใหญ่นะคะ
สงสัยยังไม่จ่ายตังค์ไงวะ
ไม่จ่ายตังค์เขายกลงแล้วเนี่ย จ่ายตังค์เขายกขึ้นให้
งงเลยคนงานงง
เนี่ยมีบริษัท WC เนี่ย โอ้ทำเหล็ก
คุมงาน
เสร็จตั้งแต่เมื่อวานเลย
ตัวคานใหญ่ยกครบหมดแล้วครับ
เสร็จตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
เสร็จตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นฮะ
โอ้
วันนี้จะเป็นการยกตัวเล็กๆที่ยึดกันให้มัน ไม่เริ่มไม่ขยับเขยื้อน
โอ้เยี่ยมมากเลยไว
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะแต่ว่าทำตอหม้อทาง ถนนเนี่ย
อ๋อทาง
มันจะเป็นถนนที่เป็นดินลงไปนะ เป็นช่วงทางเชื่อมถ้าเป็นสะพานลงไปเนี่ยมัน การขับรถอะไรมันอันตราย มันเลยมีช่วงที่ชะลอให้เชื่อมก่อน
ทางโน้นน่ะที่เขาเสียจะไปต่อถนนนั่นนะ
นั่นแหละนั่น
ยังไง
ต้องถม
เป็นถมดินครับแล้วก็
ถมดินแล้วเทปูน
เอ๋อน้ำมีช่องเดียวน้อยๆนี่เหรอ
ทปูนไหลขึ้นมา
ครับแล้วก็จะเปลี่ยนช่องน้ำให้รอด
ช่องน้ำใหม่
มาทางนี้
เปลี่ยนทางน้ำหน่อยนึง
อ๋อต้องถมทางโน้นมาเจาะทางนี้เพิ่ม
ใช่ครับ ครับที่พอท่านเห็นในแบบนะ
เพิ่ม
หลายเมตรอยู่ไหมคะทางนู้นอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
พอสมควรอยู่
เยอะมากเลย
หลายเมตรอยู่ในขวน้อยหัวขวไม้อ่ะ ยาวอยู่
ฝั่งนู้นนะ
ใช่ค่ะสะพานน้อยๆที่ข้ามไปฝั่งนู้น
นี่
ป่าไม้เรื่องข้ามเดินตายไปข้าม
ตรงนั้นจะเป็นดินลง
ที่ช่างเขาเดินข้าม
อันนี้แค่ช่วงเขามีห้องน้ำอยู่ข้างนอกไงฮะ
นั่นนะ
ครับเวลาทำงานเขาไปใช้ข้างนอก
นั่นแหละจะต้องถมดิน
ตรงนั้นถมดินไหมคะ
ถมดินไม่ใช่น้อย
ถมดินเป็นถนนออกไปเลย
นี่นะไม่ ไล่จากอันนี้ลงไป
แล้วลงจากสะพานเนี่ยเป็นถนนถมดินไปแล้วก็เทเป็นคอนกรีตเหมือนกันเหมือนกับพื้นสะพาน
กว้างด้วย
ตรงนี้ก็ถมมา
ทางเลี้ยวขึ้น
ตรงนี้จะถมยาวมาก็รวมจากถนนมา100 เมตรฮะ
โอ้โห100 เมตร
น้ำจะอยู่ช่องไหนอะ น้ำ
นี่รอด
เจอทางนี้ไงนี่ขุดออกหมดแล้วนี่ทางจอไม้
เจาะใหม่มา
ทางนี้ให้น้ำไหลทางนี้
เนี่ยเขาขุดแล้วนี่ขุดเป็นร่องน้ำแล้วนี่
อืม
ขุดแล้ว
ยังไม่เคลนนะยัง
มี ร่องแล้วฮะลำรองแล้วไงฮะ
อืม
จะขุดการทันไหมเนี่ย
เออ ถมดินไง
ทำเฉพาะโครงอะดิ
รอลุ้นนะคะน้ำจะท่วมหรือเปล่า
โอเค
มันก็ยังต้องประดับอีก
ทำได้ไวดี
ทางนี้จะออกลำบากหน่อยนะ
ถอยหลัง
ทางไม่ได้เลย
รถมันเข้าออกจนเละแล้วครับ
ล้อรถใหญ่
รถเละ
เราถอยไปถอยได้
ถอยหลังถอยหลัง
น่าจะใช่ใช่นัดอะไรนะ
สาธุ
โอ้ยบังพวกเลย
ลงมาลงมาปิ้งนะ
นั่นแหละ
เอ๊ะถ้ามันลงมาก็ต่อไอ้นี่ถนนมา100 เมตรก็มาถึงนี่เลย
นี่ ร้อยเลย แต่ว่าลงพวกใต้ดินเลยสิคะ
นี่มาถึงนี่ก็ได้เนี่ย
เนี่ย100 เมตรก็มาถึงนี่เลยเนี่ยต้นไอ้ไส้ต้นนี้นะหายจ้อย
นี่ไงเขาถางหญ้าเตรียมมาแล้ว
อันนี้ก็ต้องออกนี่
เนี่ยไอ้ต้นไทรไอ้มาว่าไอ้นี่มันยังออกต้น ยังช้ำชายอยู่แต่ต้นไทรนี่ไปหมดเนี่ย ต้นไทรต้นนี้ออก
กระทุ่มนี่ก็ต้องเอาออกนั่นเนี่ยกระทุ่มเนี่ย
ใช่ออกหมดเนี่ย ต้นนี้เนี่ยต้นไทรต้นนี้มาเนี่ยมันจะยาวมานี่ไงถนนมันจะมานี่เลยมาหามาเชื่อมกันตรงนี้
เขาต้องทำออก
มันจะมาเชื่อมตรงนี้ เชื่อมตรงนี้เข้าไปปั๊บเนี่ย ตรงโน้นเราต้องทำถนนรับมันให้ดีเชียว มันจะไปได้ทางไหนมันก็ติดจึ๊กอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาเข้าห้างศูนย์ไปเลยฮะ ไม่หรอกก็มาถึงแค่นี้ก็ได้มาแค่นี้ก็ได้
เขาต้องมี
มันรูปแบบสะพานนะคะ
มันต้องมีปีก
สะพานใช่
มีปีกด้วยเป็นอะไรมีช้าง
มันต้อง slope ลง
ไม่รู้ใคร
ไอ้น้อยอ่ะ น้อย
นี่มาเรียกแล้วว่ามีป้าไปก็ ออกถนนนี่ออกถนนนี่สองข้าง
เนี่ยโดน
ออกสามข้างเลยตรงก็ได้นี่ก็ได้นี่ทาง
ไม่รอดไม่รอด
ขาหายไปหลายต้นเลยนะนี่
ช้าช้าต้นนั่นหายเลยเอ้ยไม่ใช่ ช้าช้าไม่หายแล้วไอ้ไทร
ใจหาย
ใส่กลางกลางต้นกลาง
ใส่หาย
ใส่หาย
โอ้นี่ขีดสีนี่เต็ม
ใส่หายใส่เหิน
ไม่ใช่ใส่เหิน
ใส่เหิน
บัวฟาง
แล้วก็ไม่ใช่ใจหาย
นี่ตัวนี้เนี่ยดูดเขาหมดเลยนี่ไปลามหมด
หายหมดเลยนมแมวอ่ะ ทำไมมันหายไปในนมแมว
ตัดออก
เขาไปอยู่โน้นเขามีบ้านใหม่แล้ว
ตะกี้นี่สองคนนี่ไม่แอบมองนี่
นี่ไงบอก
ไป
พระท่านคะเดี๋ยวติ๊บถามคำถามพระท่านก่อนกำลังนึกได้ท่าน
นั่น
กราบนมัสการทุกเรื่องพระท่านคะติ้มช่วงที่ว่าอะไรฝากไว้ไอ้วันอโศกอะไรที่ให้พ่อท่านน่ะ ติ้มพูดศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วก็ มุ่งอย่างแรงกล้าให้อย่างแรงกล้า อะไรเสียสละอย่างแรงกล้า เพื่อถวายพ่อครูแล้วก็ติ้มมีคำหนึ่งสภาวะตอนนี้ขึ้นให้คือ ให้หมายถึงให้สิ่งของใช่ไหมคะ ให้สิ่งของแล้วก็เสียสละนี่คือ แรงใช่ไหมคะ โอ้
ได้นั่นน่ะเสียสละของก็ได้
เพราะว่าติ้มทำครบ วันนี้ทำครบค่ะ
เอา
ทำครบ
สละกิเลสดิ
เดี๋ยวลดกิเลสอย่างเดียวต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ของเก่ายังไม่ได้ขึ้น
ไม่เขาขึ้นมาใหม่
แล้วของใหม่
อันนี้มาใหม่ครับ
เพิ่มเติมมั่ง
เติม ตรงไหนอ่ะ
สังกะสี
ของเก่าไปไหนอ่ะ
สังกะสีโบราณนะก็ใส่จนขี้เมียงขึ้นอันนี้ใช้ไม่กี่ปีเอาลงมาแล้ว
แบบต้องรอรุ่นหลานไงแบบที่ดินสันติ ลดราคา
นี่หมักยังนี่
นี่ผสมไร่ละ400,000เราไม่ซื้อ
ลังจืด
ขายไร่ละล้าน
เฮ้ยไม่ใช่มัน
นก
นี่มันหัวใหญ่ๆ
ไม่มันหัวใช้ใส่หัวขาวใช้ใส่ มันนกมัน
ไปซื้อมา20,000
ฮะ
20,000ไอ้หัวใหญ่ๆยักษ์
เหรอ
20,000น่ะซื้อแม่สมนึกเป็นคนจ่าย
เขาตัดคา
มะพร้าวมันขาว
โอ้ยเยอะแยะเลยขา
20,000นะรู้แล้วมันอะไร รู้แล้วมันอะไร
มันอะไรคะ
มันหลอกเรา20,000
ตัดสะพานบุญ
ไม่ตั้งใจเลยไม่ได้หลอกโอ้โหตั้งใจจดจ่อจะซื้อ20,000นี่ได้
เดี๋ยวขาขี้แตก เดี๋ยวขาขี้แตก
ข้างหน้ามีอยู่ครับ
ไม่นี่
ข้างหน้าเนี่ย
ไอ้ขวดน้ำ
เดี๋ยวขาขี้แตกเลยนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแกงมาแซ่บ
ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก
โอ้ยทำไมเป็นดงขา หัวบักใหญ่นี่หัวบักใหญ่
ใช้ขาเหลืองนะคะ
ของดีเลยของดี
นะ
ขาเหลืองขาอะไรขาเหลืองเหรอ
ขาเหลือง
ขาเหลืองมันใหญ่
สาธุ
ขาแดง
ไม่ใช่ขาวรพุทธแน่
ไม่ใช่ขาธรรมดา ขาพวกนี้เนื้อมันเยอะ
น้ำพริกนะน้ำพริกขานะ
พวกขานาดพวกขาดอย ขาดอย
คอยด่านะ
ทำไมอ่ะ
ไปด้วย
ใครจะ
ไปด้วย
ไม่ไปหรอกรถเขาอยู่ตรงนั้น
เขาชวนไปแล้ว
เขาจะมากราบ
พ่อครูรอแล้ว
เรามากราบ
เขากราบแล้วตะกี้
อ้าวนึกว่ารถคันนั้นรถของพ่อสุพรรณ
ไปไหน
ใช่ครับ
จะไปไหน
ไปเที่ยว
เอาขาไปขึ้น
อ้าวแล้วจะขึ้นรถไปไหนเนี่ย
ก็ตามพ่อครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาครับ
ไปด้วย
เดี๋ยวรถหายนั่นน่ะ โอ้น่าจากใคร
เจ้านี่เข้มข้นดี
เข้มข้นยิ่งหนักกว่านั้นอีก
หนักกว่าเร็วเป็นระเบียบกว่านะช่างสอไม่เป็นระเบียบเจ้าเข้มข้นเนาะ
นี่ปิดถนนก็เลยเนี่ยกูตูดปิดเลยเนี่ย
ไปไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ถอยถอยถอย ไม่มีอะไร
อะไรวะ
ท่อน้ำ
ท่อน้ำเหรอไม่ใช่อะไร
ท่อ PVC
ในไอ้ถุงไม่ใช่เหรอ เหยียบถุง
มัน เยอะเลย หญ้าขึ้นเยอะไหม
โน่นตรงไปเลยนี่น่ะตรงไปเลย
น้ำไปเลยตรงนั้น
มันติดเหลือง
นี่แหละมันโอ้โหแปลงนี้ ต่อเชื่อมซะเลยมา ต่อ
มีน้ำอยู่
แต่นั่นแหละที่เขาจะขายนั่นแหละมันก็นั่นแหละ20 ไร่นั่นแหละมันก็มาถึงนี่แหละ ตรงนั้นรู้สึกมีอีกเจ้าหนึ่งนั้นไม่ใช่ของไอ้นั้นไม่ใช่ของไอ้
ก็วิชโนดมาขาย มา
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ที่พารานามที่
โอ้ยมันที่เธอซื้อแล้วจ่ายสตังค์แล้วเหมือนของฟรี
เฮ้ยโคน
ถอย
กลับไง
ถอย
กลับยังไง
ถอยลง
นี่
อยู่ข้างหลังเลยนะ เตรียมยู่เด้อผู้ใดอยู่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังดูหน่อย
หักก็หักนะครับหักทางนี้ครับทางทาง แตง
หรือฝักน่ะฝักม้างนั่นฝัก
ฮะ
ฝักเขียวนั่นน่ะ
บอกมัน ไม่ต้องมีค้างเหรอ
ไม่รู้เขา
แตงโมเปล่า
แตงโมไม่ปลูกหน้านี้ ไม่ปลูก
แตงอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ
เอาไปทำค้าง
ของฝรั่งอ่ะไอ้ญี่ปุ่นอ่ะไหน
อ๋อนั่นแหละไอ้
ไม่รู้
แตงอะไรนะนั่นแหละที่เป็นรูปอะไรนะ
แตงร่มใบ
บัตเตอร์นัทอ่ะ
โอ้ยขึ้นแล้วเนี่ยไอ้เนี่ย
แตงร่มใบ
นี่เป็นสลายนั่นแหละสลาย
นี่ศาลาคนทิ้งเนี่ยจะศาลาคนเศร้าเลยศาลาคนทิ้ง
เนี่ยไปไม่ได้อีกโอ้โหไม่จะท้อเลย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวจะโดนหลาย
มันไม่ยาว
เดี๋ยวแป๊บเขาจะหัก รอแป๊บนึง
zero waste ครับ
ได้เลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ย้ายอ่ะเดี๋ยวมันขึ้นหมดตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวตอนมันขึ้นเต็มเลย
ต้องไปย้ายต้องไปย้ายย้ายออก
ครับผม ทางครับ
โอ้จะปลูกต้นตาลแล้วเนี่ย
โอ้ย
มากองรวมเม็ดไว้ครับ
เดี๋ยวมันขึ้นนะ
ปลูกไม่ทันก็เหยียบข้างทาง
พอลอกเอาใยมันไปใช้
โอ้นี่ต้นอะไรเนี่ย
หมุยโอ้โหเยอะเนี่ย
มุยมุย
เก่งนะ
กินดีนะใบมันกินดีนะ
มุยมุย
โอ้ใครทำไหมเนี่ย
มุย
เอามาจากไหนเนี่ย
ต้นมุย
เอ็มก้อนอันนี้มาจากไหนเนี่ย
ไปชำมา ขาย
โอ้ย
เงินทองนะเป็นเงินเป็นทอง
เกี่ยวเลยนึกว่าจะได้กินไง
เป็นเงินเป็นทองนะ
เข้มข้นฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียง
ทำน้ำพริกก็ไปเก็บมาแล้ว
อ๋อจริงๆใบมันกินดีกินแล้วมันขึ้นจมูกดี
จะขายเก็บตังค์ซื้อที่200,000นี่แหละ
โอ้ยแล้วคันนี้14แต้มนะรถคันนี้14แต้ม
13
14ครับ
ลงไหมคะ
ครับตรงนี้ครับ
ไปเลย
หาเยอะจริงๆนะคุณเรืองเนาะ
โอ้โหเลยครับ
ดงขาดงขา
ครับเรา
อ๋อพรุ่งนี้ได้กินคา
น้ำพริกขาน้ำพริกขา
เอาไปทำอะไรเยอะเรือง
ขา
ขายไปนึ่ง ขานึ่งนึ่งเอามันนึ่งหวาน
อ๋อ
ไปต้มมันไม่หวาน
โอ้หวานมันเบอร์แซ่
ใส่น้ำตาลเข้าไปที่หวานน่ะ
ใส่ขันทศกรนี่
เรารู้แหละนะคะอยากจะมีเมนูอะไรก็ไปหาได้
อันนี้กระชายกระชาย
อันนี้กระชาย
เวลาเขาสั่งออนไลน์มาอันนี้ก็
ใช่มีว่าถึงวิธีมาทำ
สิกมานี่เล่นมาให้ย่ามันขึ้นแล้วเนี่ย
อันนี้กระชายเนี่ยกระชาย
มันนก มันนก
มันถูกหลอก มันหลอกเราหลอกเราหรือมันถูก
โอ้โหดงเลยเป็นดงมัน
มัน
ดูที่อ้อยเนี่ยนะกองมีแต่อ้อยทั้งหมดได้ไม่มีกินไม่เป็นเนี่ยอ้อย
บ้านนี้ยิ่งกว่าบ้านเรา หมู่บ้าน
รถมาครับรถมา
อาชีพเลย ตั้งแต่เมื่อก่อนนี้ทั้งหมู่บ้านเลย นี่แหละ เดินหลังซ้ายมือนี่แหละ
ผู้เห็น
เพราะว่าต้องให้เขาดูแลเพราะว่า เขาอยู่ประจำค่ะ
อยู่หรือเปล่าล่ะ
อยู่ค่ะเจ้าของนา
ไม่อยู่
เขาจะอยู่เขาก็ไปหาทำงานแล้ว
ไปหาของกินเลย
ว่าจะเอา เครื่อง เอาน้ำมา
นั่นนั่นปลูกแล้วนั่นน่ะจำแล้วนะ
เขามีเครื่องดำนาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่มันก็ต้องเฝ้าว่าท่านหอยมันเยอะ หอยเยอะมาก
นี่แหละ ทำฟาร์มหอยนะ
ก็เราไม่กินหอยมัน คนมันเก็บใส่กระถางไปมันก็
พวก
หมด
เจ้าแม่กวนอิมก็กิน
หอยนางรม
หอยแบบนี้
มือบ้านหลวงพ่อหินจริง มาหินจริงทำไร
ธรรมนะ เล่นอะไรครับ อ๋อเก็บไปนี่เหรอเก็บหางเก็บหาง เก็บหาง
พ่อเก็บถาด
เก็บหาง
ไปเก็บถาด
ถาดที่
อ๋อ ทำไมเขาไม่เก็บ
อันนี้อะไรเนี่ย
เขายกให้เราอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะท่านเขาดำนาเสร็จแล้วเขา
โคลนครับ
ต้องเอาไปล้างครับ
เขาต้องไปล้าง
กระจายกับบ้าน
วันนี้สมณะอปริหาที่นี่ค่ะ
เหรอ
อปริหาทำอย่างนี้แหละ
เก็บ
ทำกุศลต่อ
เราต้องเดินเข้าไปเหรอ
เดี๋ยวรถบุกเข้าไปเลยฮะ
เอารถบุกเข้าไป
ถึงว่า
ท่านเหมือนวันนั้นที่เราลุยไปงั้นอะสนุกดี
เอารถไอ้รถไถลาก
นี่
ได้ค่ะ
อันนี้ได้อยู่ฮะอันนี้ได้อยู่
อันนี้เข้าไปไม่ได้แน่รถมันเล็ก ล้อมันเล็ก
เพราะว่า เสร็จแล้วจะมีถาดข้าวเรียง
ดูดิออกอีกหน่อยเต็มหมดเลยเนี่ยอีกหน่อยเต็มหมด
ออกแล้วนั่นน่ะ
นั่นแหละมันออกแล้ว
ถาดใหม่ขึ้นไปเรียง
อีกสักเดือนหนึ่งเต็มหมดแล้วเนี่ยอีกเดือนหนึ่งเต็มหมดแล้วเนี่ยบอกงเลย
เป็นไรก็รถกระบะมาจอดแล้วก็คนขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็ไปตลาด
ขายตลาดเนาะ
ไปขายให้บ้านลาด
ด้วยละ5 บาท5 บาท
ไม่ต้องไปไกลหรอกเลี้ยวขวาเข้าไปที่ครัว
แค่ด้วยละ5 บาท5 บาทก็ได้หลายร้อยแล้วเนาะ
ต้องคอยเก็บหอยมาเก็บแล้วคนที่มากินเสร็จแล้วก็ต้องมาซ่อม เอาข้าวมาซ่อม นะคะที่รอยเท้าคือพวกเราไปเก็บหอยเก็บเสร็จแล้วก็เอาข้าวไปซ่อมด้วย
เหรอ
เพราะว่ามันตัวใหญ่ๆมันแถวนั้นเต็ม
เราต้องให้มันไม่มีน้ำเนาะ
เป็นถังเลยนะคะท่านถังสีอ่ะเต็มเต็มเต็มเลยอ่ะไม่ใช่ธรรมดา
เอาไปตลอดสิ
หมด
โอ้ยหางกุ้นด้วยหางกุ้น
เอาไปตลอดไปถึงวางเลยบอกว่าถังหนึ่งเนี่ยเท่าไร แล้วแต่เสียหาย
ปูนาก็เยอะปูนาโอ้เห็นแล้วแบบมีสัญญาเก่าเลย ปูนาเยอะมาก
แกไปที่ไหนเนาะวันนี้
ท่านมือมั่นกับท่านหินจริงอยู่แล้วค่ะ
นาโมครับนาโมครับ
นาโมค่ะที่ว่าดำนา
ตื้อไปเลยครับ
ซื้อไม่ใช่ซื้อ
ไปเที่ยวอีกแล้วนี่ไปเที่ยวอีกแล้วนี่ไปเที่ยวอีกแล้ว
ไปเลย
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนไปไหน
ขอไปมีคนอยู่แทนบ้างอันนี้
ไม่มีคนเลย
นี่แดดมันส่อง
นั่นไงคนอยู่แทนพระทองมา เป็นทีมยามไปเลยเนาะพระทองมา นั่นแหละให้เป็นทีมยามให้สามข้อ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอ้ยเนี่ยฝนก็ไม่ลงเลยไม่มาทำภูเขา
นี่เป็นแล้วนี่แค่นี้ก็เป็นภูเขาแล้วเนี่ยแค่นี้คนก็มาปีนได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวครูสอนมาปีนทุกวัน ถามว่ามันแน่นไหมแน่นท่านรถย่างแน่นเลย ไม่ต้องเดิน ภูเขา
ทันแล้ว
พวกนี้ตอนเด็กๆมันวิ่งเดินตามอยู่นี่สองคนเนี่ย จำหน้าได้อยู่ อ้าว
ใครมา เฮ้ยประกาว กินบุหรี่ใครช่างเนี่ย
ช่างมาทำ
อ้าวก็เตรียมขายปี้แล้วอ่ะ เตรียมขายปีแล้วขายให้หมดนะวันนี้
จองบุ๊กิ้ง
วันนี้วัน
วันพุธ
เจ๊คงคิดทำอยู่คนเดียว
ท่านมันแมนโชว์โปรดักชั่นอยู่แล้ว
ไม่ลูกน้องบันเตกินไอ้กินบ่อ ก็เลยจ้างมากินบ่อ
มันอ้วกินบ่อ ท่านวันแมนโชว์โปรดักชั่นอยู่แล้ว